ความโกรธเล็กน้อยอาจกลายเป็นกรรมใหญ่ แต่บุญเล็กน้อยก็อาจเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตได้ ความโกรธเป็นไฟเผาใจ แม้เพียงเล็กน้อย หากไม่ระงับ ย่อมลุกลามเผาผลาญทั้งตนเองและผู้อื่น ก่อให้เกิดวาจาหยาบ การกระทำที่ผิด และกรรมชั่วที่ตามสนองไม่รู้จบ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ไฟใดๆ ไม่ร้อนแรงเท่าไฟโทสะ ในทางตรงกันข้าม บุญกุศลแม้เพียงเล็กน้อย ก็มีอานุภาพยิ่งใหญ่ ดุจหยดน้ำที่สม่ำเสมอ สามารถเติมเต็มโอ่งน้ำให้เต็มได้ การทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ แม้เล็กน้อย ก็สร้างความเปลี่ยนแปลงแก่จิตใจ ทำให้ใจผ่องใส เบิกบาน และเป็นเหตุแห่งสุขทั้งในปัจจุบันและอนาคต ความโกรธจึงเปรียบเหมือนเมล็ดหญ้าพิษ ปล่อยไว้เพียงน้อยก็แพร่กระจายทำลายผืนดิน ส่วนบุญกุศลเปรียบเหมือนเมล็ดพืชดี แม้เพียงเมล็ดเดียว หากปลูกลงดิน ก็เติบโตเป็นร่มเงาให้ผู้คนได้อาศัย ผู้มีปัญญาย่อมรู้จักระงับความโกรธ ไม่ให้ขยายออกไปเป็นไฟกรรม และย่อมขยันหมั่นเพียรทำบุญเล็กๆ น้อยๆ อยู่เสมอ เพราะเข้าใจว่า กรรมทุกอย่างย่อมให้ผล บุญเล็กน้อยก็เหมือนแสงเทียน แม้ดวงเดียวก็ขจัดความมืดออกไปได้ ดังนั้น อย่าประมาทความโกรธแม้เพียงเล็กน้อย และอย่าดูแคลนบุญแม้เพียงน้อยนิด เพราะสิ่งเล็กน้อยนี้เองที่อาจกำหนดทิศทางของชีวิตทั้งชีวิตได้ พุทธพจน์